สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาชวนทุกคนทำเมนู กาแฟมะพร้าวงาดำครีมลาเต้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูกาแฟที่มีความเข้มข้นหอมมัน ซึ่งผสมผสานระหว่างกาแฟมะพร้าวแล้วก็ครีมงาดำจะบอกว่าอร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย จะทำเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะแล้วก็จะทำอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกนะคะจะทำในส่วนของน้ำกาแฟก่อนเลย ก็สกัดน้ำกาแฟมาที่ 45 ml หรือว่า 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นกาแฟสดนะ หรือใครจะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ พอได้น้ำกาแฟแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อน ต่อไปมาทำในส่วนของนมมะพร้าวต่อกันเลย จะใส่เป็นนมสดไปที่ 40 ml จากนั้นก็จะเพิ่มความหอมมันด้วยครีมเมอร์ค่ะ จะใส่เป็นครีมเมอร์ของ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้น เราจะใส่แทนครีมเทียมแล้วก็นมข้นจืดได้เลยค่ะ ตัวนี้นอกจากจะให้ความหอมมันแล้ว ก็ยังช่วยทำให้รสชาติของเครื่องดื่มมีความอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยดันรสชาติของเครื่องดื่มไม่กลบกลิ่นชากาแฟ หรือว่าวัตถุดิบอื่นๆเลยนะคะ ก็จะใส่ไปที่ 20 ml ค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นหวาน 10 ml ใครที่ไม่ชอบนมข้นหวานก็คือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยไซรัปมะพร้าว 20 ml ค่ะ ปรับความหวานได้ตามชอบได้เลย จะลดจะเพิ่มในส่วนของนมข้นหวานหรือว่าไซรัปมะพร้าวก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบหวานชอบหวานน้อย ให้ตัดในส่วนของนมข้นหวานทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อน ต่อไปเราจะไปทำในส่วนของครีมงาดำค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ และวิปปิ้งครีมที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ Ice Hot Beverage Topping ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมที่มีรสชาติครีมนม ซึ่งจะบอกว่าอร่อยเข้ากันกับเครื่องดื่มมากๆเลยนะคะ เขาจะมีความหอมมันแล้วก็มีความหวานนิดๆนะคะ คือไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยค่ะ จะใช้กับกระบอกอัดแก๊ส หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องตีมือก็ได้นะคะ ตีขึ้นง่ายขึ้นฟูไวอยู่ตัวได้นานด้วยค่ะ อันนี้เราทำใช้แก้วต่อแก้วนะคะ จะทำเป็นครีมงาดำค่ะ ก็จะใช้วิปปิ้งครีมอยู่ที่ 60 ml ลักษณะเนื้อครีมก็จะมีสีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ และจากนั้นก็จะใส่เป็นงาดำค่ะ อันนี้เราใช้เป็นผงงาดำสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นผงงาดำคั่วบดละเอียดแล้วค่ะ จะใส่ไปที่ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบงาดำเยอะๆก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบ ก็ให้ลดปริมาณลงได้เลยนะ อันนี้เราจะใส่ไปที่ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำการคนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ ก็ใช้ช้อนมาคนให้เข้ากันแบบนี้ก่อน แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องตีฟองนมนะคะ มาตีให้ตัวครีมขึ้นฟูนิดหน่อยค่ะ แค่นั้นก็พอนะคะ แค่นี้ก็จะได้เนื้อครีมแบบนี้แล้วค่ะ เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นครีมงาดำแบบนี้แล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น 3 ส่วนแบบนี้นะคะ ทั้งส่วนของกาแฟ ส่วนของนมมะพร้าว แล้วก็ส่วนของครีมงาดำค่ะ จากนั้นก็เตรียมเสิร์ฟได้เลย ตักน้ำแข็งใส่แก้ว 16 ออนซ์มาเลยนะคะ แล้วก็เทในส่วนของนมมะพร้าวลงไปด้านล่างก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำกาแฟนะคะ เทราดลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลย พื้นที่ด้านบนที่เหลือนะคะ เราก็จะเทในส่วนของตัวครีมงาดำลงไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟมะพร้าวงาดำครีมลาเต้ค่ะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย รสชาติบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวกาแฟก็จะมีความเข้มข้นหอมนมมะพร้าว แล้วก็มากินคู่กับตัวครีมงาดำซึ่งมีความหอมมันจากตัววิปครีม แล้วก็ยังมีความหอมมันจากตัวงาดำซึ่งอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ แนะนำว่าให้ยกดื่มนะคะ ใช้ฝาแบบยกดื่มได้เลยค่ะ จะได้รสชาติแบบเป็น layer นะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ จะแตกต่างจากแบบที่เราผสมเข้ากันทั้งหมดเลยนะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ และใครที่สนใจครีมเมอร์ Ice Hot All Purpose Creamer Concentrate แล้วก็วิปปิ้งครีม Ice Hot Beverage Topping นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ใน Shopee Lazada ก็มี หรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้ค่ะ สามารถสแกน QR Code ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ